สวยงามมาก เขาก็จะประดับประดาสวยงามแบบนี้ นี่ใครอยากมาเที่ยวมาได้เลยนะคะ เต็มเลย ลูกเต็มบริการดีมาก มีนมมีอะไรให้ด้วย แต่เรากินไม่ไหวหรอก แค่สตรอเบอรี่ก็หวานพอแล้ว นี่ขอถ่ายหน่อย มีห้องน้ำด้วย ซากุระต้นเล็กยัง เริ่มบาน นะ จบ นี่บริเวณหน้าสวนหน้าเฮาส์ อันนี้เข้าไปได้หมดเลยนะคะเนี่ย มี A มี B C สวยงาม แล้วเขาก็เก็บไว้ตรงนั้น เก็บเอาไว้ขาย ไปซื้อสักกล่องนี้ไป อืมนี่ ซื้อไปฝากพี่สาวสักกล่อง นี่ หน้าเฮา นี่ ใครอยากมา ชิมมาได้เลยนะคะ นี่ สวยๆ งามๆすいません。
はい。
中入った、食べたから、音おみげ。
お土産ね。ああ、そうか。
おみげ。
どれにしますか？
はい。
うまく取れました？
うん。はい。これいくら？
<laughs> それではっぴゃくえん。
これ。
隣はよんひゃくえん。
あ、これ。
はい、ありがとうございます。
さっきちっちゃいは美味しかったな。
うん、ちっちゃいだけだからね。
ああ。
よんひゃくえんです。
これ、ビデオを撮る。
うん、どうぞ。
あと、あら、紹介する。
<laughs> うん、ありがとう。
ああ。みんな遊び行きたいかな、食べたいかなね。ああ。ここいっぱいからね。มันก็かわいいね。
うん、本当だ。うん、ど、どうぞ。見てきて。
あ、撮る大丈夫ね。
<laughs> うん、どうぞ。
อาย มาเลยค่ะ มาดูของจริงๆค่ะ สวยไหมคะ นี่ลูกเต็มเลย เฮาใหญ่มากค่ะ ใครอยากมากินนี่เลย ไม่ต้องกลัวนะ แมลงตัวเดียวก็ไม่มี นี่สวยมากค่ะ เต็มเลย เป็นครั้งแรกเลยที่เข้ามาเห็นแบบนี้ นี่สวยมากค่ะ เป็นครั้งแรกเลยนะคะ เขาบอกเข้ามาถ่ายได้เลยระวัง สวยมากค่ะ นี่ลูกพร้อมเก็บแล้ว เขาทยอยเก็บนะคะ เขาจะไม่เก็บไปเยอะๆ เก็บไปเฉพาะที่ เขาจะขาย อันนี้ต้นอะไรวะ ต้นเงินไหลแล้วมั้งที่นี่เขาถือว่าเงินทองไหลมาเทมาแล้วไง อืม แค่นี้ก็อิ่มละ อ่า อาริกาโต
はい、じゃあよんひゃくえんです。
ใช่
ありがとうございます。
นี่ค่ะ เริ่มใหม่นะคะ อืม อันนี้ลูกๆดูสิคะ ลูกโตโตมาแถวใหม่ค่ะ อันนี้มาแถวใหม่ พามากินอิจิโงะแถวใหม่ ดกจริงๆ ปาดลูกโตเบลเลอร์เลย ดูสิคะ เป็นแถวเลยเต็มเลย งามมาก งดงามมาก ดูลูกเดียวนี่สิคะ ลูกขนาดนี้ อดไม่ได้ ดู ลูกนี้ยังแก่ไปจัดใหญ่มาก ลูกใหญ่อร่อยค่ะ ลูกเดียวอิ่มเลย ลูกอ่อนๆยังเยอะอยู่เลยค่ะ เต็มเลยลูกอ่อนๆ แล้วมันก็จะค่อยๆแดงไปเรื่อยๆ โอ้ อืม แดงเต็มเลย ดูสิคะ ดกจริงๆเลยค่ะ เต็มหมดเลย ไม่ ดกเป็นแถวเป็นแนว ดูสิ เต็มหมดเลย ลูกเยอะแยะ นี่ สวยไหม สวยงามมาก ลูกเต็มเลยค่ะ เมื่อสามปีที่แล้วรู้สึกว่าประเทศไทย ไม่รู้ว่าข่าวช่องไหนนะ มาเอาไป สวนนี้แหละค่ะ เอาไปเอาข่าวว่าเที่ยว กินสตรอเบอรี่ที่ประเทศญี่ปุ่น นี่แหละค่ะสวนเนี้ย สวยมาก เจ้าของก็คอย เก็บโน่นเก็บนี่เก็บใบเก็บสิ่งไม่ดีออกให้เห็นมันสวยน่ากินนี่นะ ลูกเต็มเลยค่ะ แอบดูเจ้าของกันดีกว่า อาแถวนี้ รับได้กี่คน อ๋อเขาเก็บใบ ได้เห็นสวยงาม อ๋อ นี่พร้อมที่จะให้คนกินนะ ได้เลยค่ะ เยอะแยะมาก ดกมากดู เดี๋ยวเจ้าของกำลัง ค่ะ ดูเจ้าของเขา กำลังแต่งใบค่ะ อืม สวยงามแต่งใบแต่งลูกลูกเต็มสองฟากทางเลย ดูสวยจริงๆเลย ลูกเต็มไปหมดแดงหมดเลย ลูกให้ออกแดงเลยเนาะ สวยงาม คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วเราจะให้ดูกันใหม่ถ่าย ให้ดูกันใหม่ค่ะ ของสวยๆงามๆ ของมันต้องถ่ายให้ดูกันแบบนี้ ค่ะ